สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วครับ คลิปกินข้าวไปแล้วเนาะเรียกว่าคลิปอย่างไรนี่ คลิปเจริญเติบโตสาวๆเนาะ
เจริญเติบโตมันเกินวัยแล้ว มีแต่ที่ เพิ่มความอืดความอดขึ้นเรื่อยๆ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรดีวันนี้ ภูมิใจนำเสนอยำหน่อไม้
ฝากไว้ด้วย ซุปหน่อไม้หรือว่ายำหน่อไม้ใส่น้ำปูภาคเหนือกับยายสาวๆนะ
ปลาดุกปิ้ง
ปิ้งปลาดุกปลาดุกปิ้งพี่น้องเลยปูตัวใหญ่ขนาดเลย
บ่าวเหนือชอบตัวใหญ่ๆแบบนี้จ้ะ
มันจะมันดีครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็นแบบปลาดุกแบบนี้เขาก็เรียกปลาดุกรัสเซียเนาะ
แม่นอยู่ปลาดุกรัสเซีย ไม้ละผักเต็มสวนแล้วครับผักหมดสวนเลย ข้าวเหนียวนี่เขากินแค่นี้พอนะสาวๆเนาะ
ระยะนี้บ่าวเหนือสาวอีสานกินข้าวเหนียวทุกวันจะหน้านี้โอ้ย
อย่าง
มึงรู้ปัว
หน้าออกบวมๆหน่อยนึง ไม่ใช่อ้วนนะครับมันเหมือนข้าวเหนียวมันไป นี่เนาะข้าวทุกสอง
มันอ้วนนี่แหละ
มาเด้อครับพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาใจทุกคน
ขอเปิดนี่ก่อน ครับ ปูป่าห้อนนะสาวๆเด้อ เนื้อปลาดุ โอ้หวานหวาน
อันนี้เลย คนละหาง
หวานหวานสาวๆ โอ้ทั้งหวานทั้งมัน
มาจ้ะทุกคน
วางกล้องก่อนละ
พบกับเมนู ธิดาดอย
เออแม่นอยู่ บ้านเหนือเรียกว่าธิดาดอยนะครับทีเนี้ย มาเด้อครับมาเด้อคิดอะไรไม่ออกหรือว่ากินข้าวรับประทานข้าวไม่อร่อย มาดูคลิปบ้านเหนือ
มานั่งกินข้าวพร้อมกันกับบ่าวเหนือสาวอีสานจ้ะ
เราจะอ้วนๆไปพร้อมกันนั่นแหละ
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว
<laughs> ถ้าเป็นบ้านเหนือเนี่ย ใบขิง เหนือ ดอกคา
เม็ดอะไรอย่างเม็ดน้อย
ดอกคา
เม็ดน้อยๆอะไรอย่าง
บะโคง ถ้าเป็นบ้านเหนือบอกบะโคง
อืม
ในภาคเหนือแถวลำพูนลำปางเชียงใหม่เป็นอาจจะเรียกอย่างมั่ว ไม่เป็นก็เม็ดหมูแคนนะแต่มันเม็ดใหญ่ โอ้โห ปลาตัวใหญ่นี่ มันๆอย่างไร
เนี่ย
มันๆครับ
เหมือนกันแต่ เมนูหน่อไม้ถ้าเป็นซุปหน่อไม้ซุปอย่างนี้จะต้องใบขิงภาคอีสานกับใบขิงคือกัน
เอาไว้กินกัน
ใบขิงสะระแหน่ต้นหอมคือกัน
อืม บางครั้ง พอพี่คนบางคนคนเหนืออาจจะไม่กินตรงนั้นก็มีอะไรต่างๆเนาะ แบบนี้นะ บางครั้งพี่อาจจะไปทำงานอยู่ต่างประเทศหรือ
ก็อยู่ต่างประเทศก็บ่ได้หมายความว่าจะโชคดีเหมือนบ่าวเหนือสาวอีสานทุกคนเสมอไปจ้ะเรื่องการกินนะ
อืม
เพราะว่าบางที่อยู่ด้วยกันหลายๆคนก็บ่สามารถทำกับข้าวได้
แม่นอยู่ อืมอืม
หรือบางคนก็การงานก็เร่งรีบเนาะ
ไม่มีเวลา
กับข้าวก็คือแค่กินต้มมาม่าก็มีณจุดนั้นเนาะ ก็บ่เหมือนกันจ้ะ บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็เลยจะกินเพื่อทุกคน ที่อยากกิน
แม่นอยู่
ว่าเราไปทำงานเมืองนอกเราก็ พูดถึงทำงานเมืองไทยมันก็เหนื่อยเหมือนกันจ้ะแต่ทำงานเมืองไทยเรา มันก็ยังมีอิสระเวลาหลังเลิกงานเนาะ
แม่นอยู่
เหมือนกับบ่าวเหนือสาวอีสานเดี๋ยวนี้จ้ะเหมือนกับใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยเราเลยถ้าทำงานโรงงานเมื่อก่อนบ่าวเหนือสาวอีสานก็เลิกงานมาก็เป็นแบบนี้เนาะ
อืม
แต่ถ้าสำหรับ แบบที่อยู่ไต้หวันแบบบ่าวเหนือสาวอีสานเคยอยู่ผ่านมาเนาะแต่บ่ฮู้ว่าทุกวันนี้จะเป็นเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า เมื่อก่อนสาวอีสานนอนอยู่ห้องนึง16คนนะ
ทำกับข้าวก็ลำบาก
ทำกับข้าวกับบ่ได้จะห้ามทำกับข้าวในหอพัก เตียงสองชั้นคนนึงนอนข้างบนคนนึงนอนข้างล่าง อาหารหลักเลยคือแค่เทมาม่าใส่ถ้วยแล้วก็ไปกดน้ำร้อนในห้องที่โรงงานเตรียมไว้ให้จ้ะ เท่านั้นล่ะ คือมาม่า จะไม่กินแบบนี้ถ้าไม่ได้ออกไปข้างนอกคือไม่ได้กินอย่างเมื่อก่อนเนาะ ยาก
อืม แอมปลาดุกปิ้งเข้ากันดีดี
ยำน้องคือต้องปิ้งปลา
อืม พวกพี่ผมเคยกินอยู่กรุงเทพ ลงไปซื้อนี่20 บาท ปลาดุกหนึ่งตัวข้าวเหนียว5 บาท
ทุกวันนี้ได้หือราคานี่
อืม หวยจ้ะ
ขนาดน้องแม็กยังอยู่ขอนแก่นน่ะ
อืม
ปลาดุกปิ้งตัวเดียวเลยจ้ะอยู่ใกล้หอน้องแม็กน่ะ
อืม40 บาทดิ
40 บาท
โอ้ ตัวใหญ่อยู่น้อยมูเนาะ
โอ้โห โอ้โหราคาประเทศไทยเรากับข้าวทุกวันนี้น่าจะแพงอยู่สายสารคิดนะ
มัน ถ้าปลาดุกตัวเล็กมันมีแต่ก้าง1 กิโลเท่ากันไหมเนี่ย มีทั้ง3-4 ตัวเฉพาะหัวก็นักไปเกือบ
บ่มีเนื้อมีแต่หัว
<laughs>
หัวมันแข็งใหญ่เนาะ
แต่นี่เนื้อเยอะเยอะสองตัวเนี่ยแต่เนื้อเยอะตัวใหญ่ ถ้าคนไม่กินปลาดุก เนื้อหมูปิ้งอะไร
อืม
เนื้อหมูปิ้งตับหมูปิ้งเนื้อสาหร่ายนอก
อืม
ไก่ปิ้งก็อร่อย ขอดูดมือได้ไหมน้อง วันนี้อาจจะลืมพักเลยหนึ่ง พักไปเยอะแต่พอได้กินเพราะว่ากินก็นี่เข้ากันดีดี
กินเมียผัก
แซ่บๆอันนี้กับมันอันนี้กับมันพี่น้องโอ้โห
มันปูมันปลา
อร่อยเลย หน่อไม้ปี๊บมาหาเนาะ
ถ้าใครบ่มีบ่กินหน่อไม้ปี๊บก็กินหน่อไม้ถุง ทุกวันนี้หน่อไม้ถุงสำเร็จรูปกระส่งขายเมืองนอกทั่วโลกแล้ว
เกาหลีก็มีเยอะครับ ส่วนมากสาวอีสานอยู่กับบ่าวเหนือก็จะกินแต่อาหารเหนือและสาวอีสานเนาะ
ส่วนมากจะเป็นอาหารเหนือ
ส่วนมากครับ อืม
ต่อไปกลับไปอยู่ประเทศไทยจ้ะอยู่ชัยภูมิ
เป็นอาหารอีสาน
วันนี้อาหารอีสานพรุ่งนี้อาหารเหนือจ้ะ
<laughs>
หรือบ่นั่นก็แต่ละมื้อทำสองอย่างเลย ซุปหน่อไม้จานหนึ่งอีสานจานหนึ่งเหนือไปเลย
เกาหลีนี่เปิดให้ต่างชาติเข้ามาบอกให้ชาวชาติ
ยัง
อืม
เปิดให้มาอยู่ สำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็คนที่เสียค่ากักตัวเองก็เหมือนกับประเทศไทยเขาจะไปได้มาถึงเกาหลีก็มาได้จะต้องเสียค่ากักตัวเองเสียค่าโรงแรมเอง
อืม
เป็นเงินเกาหลี 1,400,000 วอนต่อคนน่ะ ค่ากักตัว
โอ้น้ำต้องมาเที่ยวพี่น้องเลย
อ๋อถ้าสำหรับคนที่เพิ่นมีธุรกิจอยู่ในเกาหลียังไงก็ต้องมาเนาะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ก็เป็นแม่บ้านเกาหลีเหรอ
แม่บ้านเกาหลี
กักอยู่บ้าน
กักตัวอยู่บ้าน
อืม
แต่ถ้าไปคุณถ้ากลับไปประเทศไทยเดี๋ยวนี้ก็ต้องเสียค่ากักตัวถ้าไปด่วนนะแต่ถ้าจองคิวก็บ่ได้กลับไปง่ายๆอ่ะแต่แม่บ้านเกาหลีหรือว่า
อืม
บ่ได้มีสิทธิบ่ได้มีเป็นแม่บ้านเกาหลีเหมือนบ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยจ้ะ ถ้ากลับประเทศไทยจะกลับด่วนก็ต้องเสียค่ากักตัวเองจ้ะ แต่ถ้าจองคิวก็ต้องรอคิวตามกำหนด ว่าจะถึงคิวเฮาเมื่อไหร่ แต่ถ้าทุกวันนี้สายการบินไทย เปิดร่วมกับ นี่แล้วจ้ะ จัดการสถานทูตจัดการให้หมดเลยถ้าสำหรับคนที่ต้องการกลับด่วนนะจ๊ะแต่ก็ต้องไปใส่ ตามกฎหมาย ไปกักตัวตามกฎหมายเหมือนเดิมแต่เสียค่ากักตัวเองไปได้เลยเดือนหนึ่งจะมีเที่ยวบินอยู่4
อืม
รอบ
โอ้
ถ้าแบบไม่ได้จองคิวกลับนะจ๊ะคืออยากกลับเองเลยนะ เสียเงิน
เพราะว่า
39,900 ต่อคน
โรงแรมร้อยเดียว40,000
ประมาณนั้นล่ะ ถ้าสาวอีสานจำไม่ผิดสาวอีสานไปอ่านข้อมูลมานะจ๊ะ
อืม เรื่องบอลเดินสถานนี่ ถ้าอยากกลับดวงก็ต้องถูกหวยอย่างเดียวนี่นะ แม่นบ่
สิแม่นซั่นล่ะ
สองคนป้าไปเป็นแสนกว่าแล้วใช่
อืม
น้องตั๋วเครื่องบินอ่ะ
อืม
ค่ากักตัวก็80,000ล่ะ
อืมแม่นละ
ค่าตั๋วเครื่องบินอีก
อืม
โอ้
บ่รวมตั๋วเครื่องบินแล้วล่ะ
อ๋อ
อืม
40,000รวมตั๋วเครื่องบินมาด้วยอ๋อ
อืมอืม
แต่ถ้าเขา ไปต่อคิวหรือ นะจองคิวครับนั่นเพื่อจะได้จัดให้เขาแบบ
จองคิวกลับอะนะ
เออโรงแรมนี่ผมรับได้ ประเทศไทยเขารับได้แค่วันละ100 คนเนี่ยเนาะ
แล้วก็เดือนหนึ่งมีเที่ยวบินแค่ลำรอบเดียวนึงบ่แม่นติถ้าจองคิวกลับนะ
อืม
อืม บางคนก็อยากกลับเร็วจ้ะแต่ก็ ถ้ากลับเร็วมันก็เสียค่ากักตัวเองนะ
เหมือนกับบาเนอร์ซาชัน ฝากน้องเขาหิ้วของให้สถานเนาะ
อืม
จริงถือว่าคุ้มเลยเนาะ
อืม
นะครับบาเนอร์ฝากน้องของหิ้ว ขากล้องมา ราคาก็มาแพงนะเนาะ
อืม
การหิ้ว20,000 30,000ครับ500 600
อืม500 600 บาท
แต่น้องเขาก็ได้อย่างอาจจะรวมหลายๆกันเนาะ
น้องเขาก็คิดว่าได้กลับไปประเทศไทยพร้อมนั่นล่ะจะได้กำไร
อืม
เยอะแท้กะมันก็บ่ได้ดอก พูดถึงสถานการณ์แบบนี้สาวอีสานอยากให้ได้มีไวรัสเร็วๆมียา ป้องกันไวรัสนี่ไวๆเนาะมีรักษาไวๆจ้ะ
รักษา
จะครบปีแล้วจีเนี่ย
จะครบแล้ว เดือน 2ปีหน้า
เนาะ ไม่คิดว่าจะ ยาวนานขนาดนี้เนาะนึกว่าจะมีวัคซีนแล้วนะป่านนี้ยังไม่ทันได้มีเนาะ
บางครั้งพี่เคยคิดว่า บ่าวเหนือสถานครับไปทำงานนี่ต้อง save ตัวเองนะ บ่าวเหนือตั้งแต่ออกจากห้องเลย
อืม ผ้าปิดจมูก
ใส่ผ้าปิดจมูกนะครับมาเป็นตั้งแต่เดือน
อืม
2เดือน3ตั้งแต่ที่เกาหลีดังเนาะ
ปีที่แล้ว อืม
ปีนี้อาจารย์ ปีนี้
อืม
อาจารย์งงอ่ะ
ธันวาอยู่ลืม
ตั้งแต่เดือน2เดือน3เดือน3แล้วที่เกาหลีติดโรคเยอะๆนะ
อืมอืม
ใส่ผ้าปิดจมูกตลอดเลย ออกจากห้องนี้แป๊บก็คือใส่ผ้าปิดจมูกปั่นจักรยานไปถึงที่น้ำมันก็ใส่ผ้าปิดจมูกครับ
อืม ถอดเฉพาะเวลากินข้าวกินน้ำ
กินข้าวกินน้ำแค่นั้นแหละครับ
อืม
เนี่ยสุขภาพเขาก็เลยอยากอย่างก็
ฮะ
มันแบบ
สาวอีสานยิ่งเป็นความดันจะหายใจจะโอ๊ย
มันไม่ค่อยสะดวก การใช้ชีวิตก็ลำบากลำบากไปน้องเลย
ยิ่งมาเจออากาศหนาวนี่ ใส่ผ้าปิดจมูกไปถึงที่ทำงานตอนเช้านี่จะจักเหงื่อจักน้ำแข็งจักหน้าขนตานี่
ไม่รู้
เต็มหมดอ่ะ
มันก่อน
ผ้าปิดจมูกก็ซื้อมาไว้ เป็นห้าเป็นหกกองค่ะเทื่อละรอบ ซื้อไปซื้อเยอะๆเลย ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งเลย
บางครั้งวันก็แล้วกัน
วันนี้ผักขายบ่ออกอ่ะ
ขายไม่ออกวันนี้เข้ากันดีดีกับปลาดุก แบบเขาไม่ต้องแก้มอะไรเลยนะพักนะ
อืม
แต่ถ้าให้มาเข้ากันครับนี่ก็คือ ใบขิงกับ
ดอกค่ะ
ดอกคา น่าจะฉันเนาะ
อืม ใบขิงดอกข่ามะโคง
แค่นั้นแหละจบครับ
มีแต่น้อยชูๆเผ็ดๆเลยเนาะ
อืม
<laughs> กับยำหน่อไม้อ่ะ อีหลีเด้อ
อร่อย พอละไม่หลอกคนจากทางเข้าไปนี่พอละทางนะ
อืมมันสิอ้วน
ไม่ใช่อ้วน กูอ้วน <laughs> แต่มันก็เลยเข้ามานั่นมาแล้วเนาะ
กลัวอ้วนป่ะนะมาเบิ่งหน้าว่าลูกฟุตบอล
<laughs> แล้วก็สอง
ฮะ
คนอ้วน
อืม
ร่างใหญ่ๆอายุเยอะๆจะทำงานเกาหลีจะลำบากหน่อยนึง
อืม อันนี้คือเรื่องจริงจ้ะ
ไม่ว่าไม่ใช่ว่าลำบากหรอกครับจะไปหางาน ในเกาหลีนี่จะลำบากหน่อยนึง แล้วมือ
ขนาดเมืองสาวอีสานเนี่ยยังอ้วนเลยเด้นะจ๊ะบางที่เนี่ยเถ้าแก่บ่รับเลยนะ เขาไปหางานเนาะเมียเกาหลีเขาจะบอกว่าที่นี้มีงานเนาะ
อืม
บ่าวเหนือสาวอีสานก็ติดต่อไปว่า รับคู่ผัวเมียไหมคะถ้าเพิ่นว่ารับ ต้องส่งรูปให้เถ้าแก่ดูก่อนนะคะแล้วเถ้าแก่จะ confirm ว่ารับหรือเปล่าพูดนะ ถ้าดูรูปร่างเขาอ้วนเกินไปกลัวทำงานให้เพิ่นบ่คล่องบ่แคล่วเถ้าแก่ก็บ่รับนะจ๊ะเถ้าแก่ก็ตอบมาเลยว่าอ้วนเกินไป
ยังคือครับบ่าวเหนือสาวอีสานครับอี 2 ปีหรือว่าปีข้างหน้าไปเนี่ย
อืม
ไปทำงานโรงงานทำงานร้านอาหารเริ่มยากละ
อืมอายุก็เริ่มเกินจ้ะ
อายุก็เริ่มเกินแล้ว
อืม
งานที่ไปคือ
งานสวน
งานสวนงานฟาร์ม
อืมต่อไปเนาะ
ต่อไปนะครับ
อืม
จะเริ่มหางานลำบากแล้ว
อืม อ้วนพร้อม
บางครั้งส่งรูปไปให้ดูอีกนะครับจากสมัยแต่ก่อนนี่
บ่มีจ้ะ
ไม่มีนะ
ถ้าติดต่อคุยกับเถ้าแก่แล้วอะเคยทำงานมาอู้ว่า
เคยทำงานแบบนี้มาหรือเปล่า
อืม ทำแล้วก็สื่อสารภาษาได้นิดน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเถ้าแก่สอนว่าใช้ภาษามือกันก็ได้จ้ะทุกวันนี้
ต้องส่งรูปให้มันดูอีก
อืมส่งรูปให้เถ้าแก่ดู ถูกโฉลกกันหรือเปล่าหมูเฮงถูกกันหรือเปล่า เมื่อก่อนสาวอีสานกับบ่าวเหนือทำงานอยู่โรงถั่วงอกนะเถ้าแก่เอาวันเดือนปีเกิดบ่าวเหนือไปดูดวงพร้อมเลยจ้ะ
เอาเด้อปีเกิดความมาไปดูดวงความ พอดีบ่าวเหนือสาวอีสานดวงดีหน่อยนึง
อืม ดูดวงพร้อมนะ
ไปจากลาไปก่อนครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เนาะ สนใจอะไรติดต่ออะไรเข้าไปใต้คลิป
อืม
อยู่ใต้วิดีโอเนี่ยครับนี่นะ
อืมคอมเมนต์
ตอนนี้ add ID ไลน์มาเลยเนาะ
อืม
หรือเข้าไปถูกใจในแฟนเพจ
อืม
บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยว
เพจใน Facebook จ้ะอืม
เฟซใน Facebook
หรือว่าอยากแนะนำเนาะอยากแนะนำอะไรอืม
เข้าไปกดไลค์กดแชร์แนะนำ หรือจะ อะไรก็สื่อสารแบบโดยตรงก็เข้าไปในเพจหรือว่า
อืม
add ID ไลน์ไปนะครับ
อืม
มันจะง่ายกว่าโอ้พี่ก็คอมเมนต์มาแบบนี้ก็เฮากับบาสบ่าวเหนือก็
บางครั้งสาว
มันจะตอบลำบาก
บ่ได้ตอบเลยแบบทันด่วนนะ
เพราะผ่านไปหลายวันค่อยมาตอบคอมเมนต์
เป็นอาทิตย์ค่อยมาตอบก็มีจ้ะอืม
ถ้าอยากง่ายๆหรือว่าติดต่อกันแบบทางนี่ก็ เข้าไป ในแฟนเพจ
อืม
บ่าวเหนือสาวอีสานไปกินไปเที่ยวเนาะแล้วก็ฝากข้อความไว้นะครับ
อืม
ครับขอบคุณพี่ทุกคนที่ยังติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานมาตลอดเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับร่ำรวยเงินทอง
อืม อืมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม